Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban.
สลามจ้า รอวาเองจ้า วันนี้นะคะรอวากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับช่วง Ramadan Daily Food นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 ของเดือนรอมฎอนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารคาวอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราจะมาทำเมนูไข่ปลาผัดขมิ้นใส่ผักรวมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมหั่นผักก่อนนะคะ เราจะใส่ผักข้าวโพดอ่อน แล้วก็แครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ในผัดของเรานะคะ พอเตรียมในส่วนของผักเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำขมิ้นไว้หมักตัวไข่ปลาของเรานะคะ คือเราจะใส่ขมิ้นชันนะคะ แล้วก็เกลือสมุทรนะคะ ตามด้วยกระเทียมนี่แหละค่ะ 2-3 กลีบนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวพริกไทยนะคะ ถ้ามีพริกไทยสดก็ใส่พริกไทยสด เนื่องจากไม่มีนะคะ เราก็เลยใส่แบบผงสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ตำต่อไปนะคะ พอตำเสร็จนะคะ เราก็จะไปหมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ถ้าไม่มีเวลา 15 นาทีก็พอแล้วนะคะ ผักหมักทิ้งไว้ก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องปรุงรสด้วยนะคะ ลืมบอกเลยนะคะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรส น้ำปลา ซอสหอย เกลือ น้ำตาลนะคะ เกลือไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าใส่ในขมิ้นแล้วนะคะ คือถ้าใครนะคะ มีขมิ้นผงก็คือไม่ต้องตำก็ได้ แต่ในส่วนตัวของเรานะคะ เราชอบแบบขมิ้นที่เราตำเองมากกว่า มันได้อรรถรสมากกว่านะคะ พอหมักเสร็จนะคะ เราก็จะไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ คือผัดให้ตัวไข่ปลาของเรานะคะ สุกก่อนนะคะ คือเราก็ไม่ต้องปรุงรสแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ปรุงมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าปรุงมากกว่านี้รสจะจัด บางทีก็เค็มไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วตามด้วยแครอทนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนะคะ อย่าลืมใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ผัดต่อไปนะคะ จนกว่าผักของเราแล้วก็ตัวไข่ปลาของเราจะสุกได้ที่นะคะ ถึงจะยกขึ้นมาจากเตานะจ๊ะ แค่นี้นะคะคุณ เป็นเมนูที่อร่อยและทำง่ายด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองทำกินดูนะ ง่ายนิดเดียวเอง สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาติดตามชม Rowa Story นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของรอวานะคะ อย่าลืมติดตามชมว่าวันพรุ่งนี้นะคะ เขาจะทำเมนูอะไรอีกนะคะ